ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเกษตรหลังบ้านซูชาแนลค่ะ สังเกตเบิ่งแล้วว่าเป็ด ลองบ่เก็บไข่อาทิตย์หนึ่งว่าเพิ่นสิฟักบ่ สังเกตเพิ่นแล้วคือสิบ่ฟักหรอกค่ะ เพราะว่าการฟักไข่นี่มันก็ต้องนอนอยู่ห้างเบิดมื้อเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่นอนอยู่ห้างเบิดมื้อ ก็นอนแค่เวลานอน ก็เลยว่าคือสิบ่ฟักดอก ก็เลยสิมาเก็บไข่พี่น้อง เบิ่งว่ามีจักหน่วย 2 4 6 8 11 ห้าง 11 หน่วย 11 หน่วย อยู่ข้างนอกนี่หน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง 12 12 หน่วย มานี่ค่ะ 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 25 เพิ่นคือสิบ่ฟักเลยพี่น้อง โอ้ย นี่ <laughs> 26 เพิ่นคือสิบ่ฟักเลยพี่น้อง สังเกตเบิ่ง มันต้องหาแม่ไก่ฟักค่ะ กับใส่ตู้ฟัก ลองฟักเบิ่งก็ยังบ่ฟักอยู่ มาห้างนี้ ห้างนี้มีจักหน่วย ต้องส่องเบิ่งนำขอบนำเด้ ห้างนี้นี่ โอ้ย หน่วยนี่ใหญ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 ่กว่าหมู่ โอ้ย จักมันได้จักหน่วยลืมแล้ว จักมันได้จักหน่วยลืมแล้ว 25 28 29 30 31 32 33 นี่หน่วยนี่เพิ่นใหญ่กว่าหมู่ค่ะพี่น้องสังเกตเบิ่ง นี่ หน่วยใหญ่ๆกว่าหมู่โอ้ สงสัยสิเป็นไข่แฝด นี่แหละค่ะพี่น้องนี่บ่เก็บไข่ อาทิตย์หนึ่งได้35หน่วย ก็สิเอาไปเซ็ต ไปให้ลูกค้าค่ะลูกค้าก็จองมาอยู่จริงๆบ่อยากขายดอกค่ะ ที่จริงอยากฟักแต่ว่าเพิ่นบ่ฟักเฮ็ดแนวใด เพิ่นบ่ฟักฟักธรรมชาติก็บ่ฟัก ใส่ตู้ฟักก็บ่ฟัก ธรรมชาติของอีเหลียงนี่สงสัยเพิ่นบ่ฟักเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่มากกไข่เบิดมื้อนะกกแต่ยามนอน กกแต่ยามนอนแค่นั้นเองก็เลยคิดว่าเพิ่นสิบ่ฟักดอก ก็เลยสิเก็บ ออกไป ซะ ก็ได้ พอได้เห็นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องมาเก็บไข่ให้พี่น้องเบิ่งค่ะสวัสดีค่ะ